สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ เดี๋ยว เรามาว่ากัน เรื่องของเลขเด่นล่างกันต่อนะครับ วิดีโอก่อนหน้านี้ผมได้ลงเลขเด่น ล่าง ระยะยาวนะฮะ ที่ถูกต่อเนื่องกันมาจากงวดที่ผ่านมานะ แล้วก็ลงช่องมาก็หลายงวดแล้วนะบางสูตร ทั้งหมดสี่สูตรนะครับลงไปให้แล้วนะเลขเด่น นะครับเด่นระยะยาวนะ พร้อมกับแต้มรวมสองตัวล่างนะก็ลงไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องของเลขเด่นแบบ ประจำหลักกันบ้างนะ <coughs> ก็จะว่ากันที่หลักหน่วยล่างก่อนนะ เป็นเลขเด่นหลักหน่วยล่างนะ เป็นสูตร ที่ถูกต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วนะเป็นสูตรเด่นระยะยาว เดินมาก็ประมาณเก้าสิบงวดนะ ก็ยังไม่เคยหลุดนะ เรามาดูกันว่าวันนี้จะเดินต่อปะ หน่วยล่าง สูตรนี้ลงช่องมาหลายงวดแล้วนะครับ วันที่ผ่านมาผมลงแค่ สูตรเดียวนะยังไม่เสริมสูตร สูตรอื่นนะก็ยังเดินอยู่ปกติตัดสินใจลงสูตรเดียวถูกต้องแล้วแต่ว่า ชุดเลขดับมีปัญหา สูตรหนึ่งก็คือ หลุดไปหนึ่งสูตร ก็ดับต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วนะ เมื่อก่อนหน้านี้ก็ได้ดับสามดับแปดก็ดับอยู่แต่มาวันนี้ ดับหลุดไปหนึ่งตัวมันทำให้เลขเด่นตัวเนี้ย ซึ่งซึ่งผมไม่ได้เอามาใช้ นะครับ เลขดับอย่างที่บอกนะมัน มันไม่ค่อยเที่ยงเพราะว่าไม่ว่าจะดับยาวแค่ไหนผมก็เคยคุยนะเรื่องนี้ แล้วผมก็บอกกับผู้ชมอยู่เสมอว่า เลขดับใช้ได้ บางโอกาส เท่านั้นนะ หากจำเป็นต้องใช้ ก็ให้เป็นตัวรองก็ได้ ไม่จำเป็นต้องตัดทิ้งให้ขาดนะครับ แต่ถ้าเราวิเคราะห์อีกทีหนึ่งแล้วว่าโอกาสที่มันจะดับอยู่อ่ะ อันนั้นเราก็ตัดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่วิเคราะห์ให้ชัดเจน ว่า โอกาสเขาจะดับอยู่หรือไม่อ่ะ ก็ถ้าถ้า เป็นชุดรองหรือชุดกันได้ก็ใช้เป็นชุดรองชุดกันไว้นะครับ อ่าเนี่ยพิจารณาสองประเด็นนะครับ ก่อนที่จะตัดทิ้งอ่ะแต่แต่ไม่มีทางเลือกหรือว่าเรา ต้องการตัวเลขที่น้อยชุดจริงๆอ่าเราก็อาจจะตัดสินใจตัดทิ้ง อันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ อ่าผมถึงพูดเสมอตัวชุดดับเนี่ย ไม่ว่าจะดับยาวแค่ไหนนะครับ นะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นเอามาใช้ ไว้พิจารณา เป็นชุดรองก่อน อันดับแรกนะครับอันนี้ผมพูดเรื่องตัวดับนะครับไม่ว่าจะดับยาวแค่ไหนนะ สมาชิกช่อง เคยได้รับสูตรดับจากผมไปดับระยะยาวนะฮะ มากกว่านี้หลายเท่าตัวเลยดับไม่เคยหลุดก็ยังต้องหลุดผมบอกแล้วผมเคยเจอปัญหาเลขดับมา จนเข้าใจ ทางเดินของเขาพอสมควรนะ แต่สมาชิกบางคนก็ผู้ชมบางคนก็ชอบ ชอบไว้ดับไว้ก่อน ผมก็ย้ำเตือนนิดนึงการใช้เลขดับนะ ข้อแรกก็คือ เอาไว้เป็นตัวรองก่อนอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะ ก่อนที่จะตัดทิ้งอ่ะ พิจารณาสูตรอื่นๆหลายๆด้านหลายๆมุม ก่อนในการประกบคู่นะ แต่ละคู่แต่ละชุดเนี่ยมันมีตัวโยง ของเลขดับติดอยู่บ้างหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีหรือว่า ความเป็นไปได้มันมีน้อย เท่ากับมันเป็นสองแรงบวกเมื่อเป็นสองแรงบวกเรามีโอกาสตัดทิ้งมันได้นะครับ นั้นได้นะครับ อ่า ส่วนส่วนนี้ก็เดินต่อเนื่องกันมายังไม่เคยหลุดนะก็ลงช่องมาหลายงวดแล้ว อ่ามันทำให้ตัวเด่น สุดเด่นตัวนี้ มันทำให้ สะดุดนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สูตรนี้ต่อนะ อ่าสูตรนี้ก็เกิดสูตรนี้นะสูตรเดียวกัน ส่วนสูตรนี้ก็เคยถูกต่อเนื่องกันมาเพิ่งสะดุดไป งวดก่อนหน้านี้นะที่ออกผลออกวันนี้มาคือห้าสองวันนี้หลุด แต่พอมาดู จากที่หลุด วันนี้เขาเดินต่อนะสูตรเนี้ย คือควบคู่กันมาเนี่ยผมจะใช้สองสูตรนี้ มาประกบเหมือนเดิมดีกว่านะครับ มีความเป็นไปได้ที่ว่าสูตรเนี้ย วันก่อนหน้านี้ที่หลุดไปวันนี้ อาจจะเป็นการสะดุดก็ได้นะ เราจะลองดูเขาอีกทีหนึ่งที่เขาควบคู่กันมาอยู่นั่นนะ นะครับผมจะใช้สองสูตรนี้นะ ส่วนเลขดับนะครับ ผมจะให้ผู้ชมไว้พิจารณาสองสองสูตรนี้นะที่เดินต่อเนื่องกันมานะ ก็วิธีการพิจารณาก็บอก ไปแล้วว่าเราควร จะไว้ใช้เขาแบบไหนนะครับ ก็คือเป็นสองตัวนี้นะ สูตรที่หนึ่งก็คือสูตรนี้นะครับ สถิติก็ตามนี้เลย ก็สิคร่าวๆนะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ไปบวกทีเดียวเลยนะ นะครับ ดูผู้ชมก็ดูคร่าวๆหน่อยแล้วกัน ก็ลงมาหลายงวดแล้วหมด หน้ากระดาษอีกแล้วนะฮะ วันที่ผ่านมาก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเมื่อกี้นี่แหละก็ได้เลขหกเป็นเลขหลักหน่วยล่าง ส่วนวันนี้ก็บวกไว้แล้วก็คือ สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกสูตรหนึ่งนะครับคือสูตรที่เขาควบคู่กันมานะ ลองมาประกบดู ครับ ก็คือสูตรนี้นะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ส่วนสูตรเก่าที่ว่านี่ก็คือสูตรนี้นะที่หลุดเมื่อที่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก เนี่ยนะ ก็คือสูตรนี้นะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก นะก็คือหลุดไปสูตรนี้นะ โอกาสที่จะเป็นการหลุดแบบสะดุดมัน มันน่าจะมีโอกาสอยู่นะครับ จริงสูตรนี้งวดที่ผ่านมาผมผมจะลงแล้วนะเพราะว่า ผมค่อนข้างจะ มั่นใจว่ามันสะดุด นะครับ แต่เอานะ ผมก็ไปมั่นใจสูตรสูตรเนี้ยว่ายังไงก็ใช้การได้ ถ้าสูตรดับเอาอยู่ เลขก็จะออกตัวนี้นะแต่สูตรดับสูตรหนึ่งมันเอาไม่อยู่ยิงสูตรตัวสูตรเนี้ยผมมั่นใจอยู่แล้ว อ่าผมผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าที่แล้ว แต่พอดีเนี่ยปัญหาอยู่ตัวเนี้ย นะครับ อ่าจะลองก็คือจะลองทดลองใช้อ่ะเมื่อที่ผ่านมาผมทดลองใช้สูตรดับ <coughs> มาปะทะกับสูตรเด่นนี้ดูนะ สุดท้ายก็ไม่ได้ผลจริงๆนะฮะ ทีนี้สูตรนี้แทนที่ผมจะลงเมื่อที่แล้ว ผมก็ไม่ลงนะ จริงผมจะลงแล้วผมผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าสะดุด ก็สะดุดจริงๆนะเรามาใช้ต่อนะสองสูตรเดิม เรามาลองดูกันนะส่วนตัวเลขดับแป๊บนึง <coughs> ตัวเลขดับชุดเจ็ดหนึ่ง นะ ดับหกเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวนี้เลยนะ ตัวเลขดับ เลขหกก็คือดับไม่อยู่นะตัวนี้ ร้อยสี่สิบงวดที่ว่าดับไม่อยู่ ส่วนนี้ก็เอาอยู่นะ เดินมาประมาณร้อยงวดนะ ก็คืองวดที่แล้วดับเจ็ดนะครับในหกเจ็ดหนึ่งนะสามตัวสามสูตร เพราะงั้นเราจะใช้สูตรนี้ลองดูอีกครั้งหนึ่งลองดูไป นะอันนี้ก็ดับ ใช้มากี่งวดจำไม่ได้แล้วสองสามสามงวดแล้วมั้ง วันนี้ได้ดับสี่นะครับ อ่าอีกส่วนหนึ่งก็ส่วนนี้นะ ก็เดินระยะใกล้เคียงกัน วันที่ผ่านมาก็ดับหนึ่งนะ ส่วนวันนี้ก็ดับสองนะครับ ก็ สองสูตรที่ได้เจ็ดกับหนึ่งวันที่ผ่านมา วันนี้ได้สี่กับสองนะครับ เดี๋ยวเรามาบวกกันเลย <coughs> ส่วนที่บวกเมื่อกี้ได้ผลลัพธ์ที่เลขสามนะครับสูตรที่หนึ่ง หกกับสามได้เก้า เก้ากับศูนย์ได้เก้า เก้ากับหกได้ห้า ห้ากับสี่ได้เก้า เก้ากับเจ็ดได้หก หกกับแปดได้สี่ สี่กับหนึ่งได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่ง หนึ่งกับห้าได้หก หกกับเจ็ดได้สามนะถูกต้องนะ สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์หนึ่งถูกต้อง สูตรที่สองศูนย์กับหกได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ สองกับแปดได้ศูนย์ได้ห้านะเอาโอเคครับตรงกัน ครับที่บวกไว้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง สามสี่ ดับสี่กับสองนะฮะ ตัวดับนี้อย่างที่ผมพูดไปนะ ก็คืออันดับแรกก็ลองไว้ก่อนนะ ตัวเลขที่ชนกันมีเลขสาม เลขสาม อืมเลขห้า อันนี้มันเป็นชนดับนะผมก็ต้อง ว่ากันตามนี้ครับแต่ก็บอกผู้ชมไว้ว่า <coughs> พิจารณาตัวรองแล้วค่อยค่อยพิจารณาอีกรอบหนึ่งว่า ลองไปได้ไหมถ้าไปไม่ได้ก็ให้ตัด ดับไปได้เลยครับ คืออย่าพึ่ง อยู่ๆก็ตัดเลยอะไรผมไม่แนะนำนะถ้าเอาดับมาตัดเนี่ยผมไม่เคยแนะนำมาตลอดเลยนะจริงๆเลยผม ได้ผมแกล้งพูดอะผมไม่เคยแนะนำให้ตัดทีเดียวนะเลขดับเนี่ยไม่ว่าจะดับยาวขนาดไหนอะ ผมเคยเจอมันหนักแล้วเลขดับเนี่ย สามห้าหกแปดเก้า สี่ศูนย์หนึ่ง เจ็ดสองสี่สี่แบบนี้สองสองไม่เป็นไร เจ็ดสองสี่ก็มีแต่สี่ส่วนเจ็ดกับสองศูนย์กับหนึ่งไม่ใช่นะ สรุปก็คือได้สามห้าหกแปดเก้านะครับ ห้าตัวนะครับ ก็ เด่นหลักหน่วยล่างห้าตัวไว้ก่อนนะครับ สาม ห้า หก แปด เก้านะครับ ก็ เดี๋ยววิดีโอ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลง หลักสิบล่างให้แล้วพร้อมจับชุด หาแล้วก็ตัด ให้นะครับ จะได้ ครบเซตเวลาพิจารณา ร่วมนะครับ วิดีโอนี้จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ